สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับขาดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบล่างนะครับผมแนวทางมีเข้าและมีหลุดนะครับผมแนวทางเลขดับนะครับหลักสิบล่างหนึ่งสิงหาหกเจ็ดสถิติตั้งต้นนะครับหลักพันและก็สิบครั้งที่สี่หลักพันสิบครั้งที่สี่มาดูนะครับเจ็ด หนึ่งเป็นแปด แปดดับมาที่สี่ แปดดับอยู่นะครับสิบหกสิงหาเจ็ดดับมาที่สอง เจ็ดดับอยู่หนึ่งกันยาเจ็ดดับมาที่เก้า เจ็ดดับอยู่สิบหกกันยาเจ็ดดับมาที่สาม เจ็ดดับอยู่หนึ่งตุลาแปดดับมาที่ห้า แปดดับอยู่สิบหกตุลาสี่ดับมาที่ศูนย์ สี่ดับอยู่และก็หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งดับมาที่สามนะครับหนึ่งดับอยู่นะ แล้วก็สิบหกนะครับพฤศจิกาเก้าดับมาที่สาม เก้าดับอยู่หนึ่งธันวาหนึ่งดับมาที่หก หนึ่งดับอยู่สิบหกธันวาสี่ดับมาที่สอง สี่ดับอยู่เนาะสองมกราศูนย์ดับมาห้า ศูนย์ดับมาที่ห้านะครับศูนย์ดับอยู่แล้วก็สิบเจ็ดมกราหกแปด เก้าดับหลักสิบล่างนะครับแนวทางนะครับคือเก้าดับหลักสิบล่างนะครับแนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ